มันก็สืบเนื่องนะฮะทำให้ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์นะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหสำหรับผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะเพราะว่าเราแบบไม่คิดว่าเราจะได้ทำก็คือละครเวทีแล้วเป็นเรื่องที่ผมว่าหลายๆคนรอคอยนะฮะตัวผมมีโอกาสได้ดูที่เป็นเวอร์ชันละครก็ตื่นเต้นมากๆพอรู้ว่าจะได้เล่นเรื่องนี้นะครับกับละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา The Musical นะฮะ ผมต้องไปฝึกซ้อมเยอะมากนะฮะทั้งว่าจะเป็นเรื่องร้อง acting แล้วก็ทุกอย่างคือ movement หรือว่าความเป็นทหารอะไรเงี้ยคือผมเรียนทุกอย่างมันทำให้แบบช่วงระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กับมันมากแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะทำได้แล้วเราก็สนุกสนาน enjoy กับการซ้อมสุดๆเลยฮะถ้าถามว่าซ้อมหนักขนาดไหนใช่ไหมฮะต้องบอกว่าซ้อมแบบโอ้โหหนักมากๆจริงๆฮะอย่างเวลาไปเจอพี่ๆทหารเนี่ยมีพักหนึ่งทีผมก็ไปอยู่กับพี่ๆทหารเป็นแบบโอ้โหเป็นเดือนๆนะฮะแบบว่าไปเช้าเย็นกลับนะฮะก็แบบโอ้ไปอยู่แบบเขาแบบเป็นเดือนเลยอะไรเงี้ยเพื่อซึมซับวัฒนธรรมของทหารนะฮะแล้วก็รวมไปถึง เรื่องของการซ้อมเพลงเนี่ยคือเพลงเรื่องนี้ค่อนข้างจะแปลกไปจากเพลงปกติทั่วไปมันจะมีความเป็นละครเวทีค่อนข้างจะเยอะโน้ตจะแปลกซึ่งเราต้องมาเรียนการร้องเพลงแบบ theater ใหม่เลยอะไรเงี้ยคือซ้อมกันได้ว่าโหเกือบทุกวันจริงๆครับผม คือเรื่องนี้เนี่ยทหารที่ได้รับบทเล่นเป็นทหารคือเป็นทหารที่ เหมือนกับว่า เป็นทหารรักษาพระองค์ซึ่งเป็นทหารที่เรียกได้ว่ามีเกียรติยศ มีความภาคภูมิใจในตัวเองเยอะแล้วก็มีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติเยอะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันทำให้อย่างเราเนี่ยเป็นเด็กที่ฟังเพลงฮิปฮอปหรืออะไรเงี้ยมาบุคลิกหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะแบบอาจจะไม่ใช่แต่ทำยังไงให้เราสามารถเป็นทหารได้นั่นคือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมแล้วก็แต่ว่าด้วยการที่เราไปอยู่กับเขาไปซึมซับแล้วก็ movement การเรียน acting อะไรต่างๆหรือความเข้าใจในความเป็นทหารต่างๆเนี่ยมันช่วยทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นทหารโดยเราไม่รู้สึกว่าเคอะเขินหรือว่ารู้สึก แปลกๆที่เรามาเล่นเป็นทหารต้องบอกว่า ผมเข้าใจขึ้นเยอะว่าทำไมถึงคนที่เป็นทหารเนี่ยเขาถึงเลือกที่จะเป็นทหารนะครับ ตอนนี้นะฮะก็จริงๆซ้อมไปเยอะแล้วล่ะแล้วก็ได้เจอกับพี่ๆนักแสดงเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยครบละ แล้วก็มีการซ้อมเพลงในเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะครบทั้งทุกเพลงแล้วนะฮะต้องบอกว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นมากจริงๆนะฮะ ยากนะฮะแต่ว่าตั้งใจทำสุดๆนะฮะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับตอนมาดูครับ
เพียงคู่บนฟ้า ดาวได้อยู่เคียงตะวัน ปาฏิหานเคียงคู่ โรยรา แล้วฟ้าก็เปลี่ยนแปรผัน
โอ้ยจริงๆตอนแรกรู้ว่าเป็น noona เนี่ย คิดอย่างแรกเลยว่าตายเพราะว่า ผมไม่เป็นเลยฮะละครเวทีแล้วเขาเล่นมาหลายเรื่องแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเป็นถ่วงเขาหรือเปล่าหรืออะไรแต่ว่าพอมาเจอเขาจริงๆเขาน่ารักมากฮะคือเขา nice แล้วก็พร้อมจะแบบให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ สนิทกันง่ายฮะเหมือนกับว่า เขาเป็นคน friendly อยู่แล้วฮะแล้วก็พร้อมจะให้คำปรึกษาหรืออะไรต่างๆมันทำให้ เข้ากันง่ายขึ้นแล้วก็เวลาเล่นบทเล่นอะไรเงี้ยมันไม่เขินกันฮะแล้วก็ กลายว่ารับส่งความรู้สึกอะไรเงี้ยมันง่ายขึ้นเนี่ยเราทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต่างคนต่างเล่นง่ายต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ happy ผมว่าละครเรื่องนี้มัน ให้อะไรมากมากกว่าในเรื่องที่พวกคุณเคย ได้สัมผัสมาไม่ว่าจะเป็นคุณใครเคยอ่านนิยายใครเคยดูละครแต่ละต้นแต่ละฉบับเนี่ยมันก็จะ มีเรื่องราวของมันเองนะฮะยังไงมาดูเวอร์ชันของละครเวทีเนี่ยผมว่าทุกคนจะได้นอกจากคำว่าโรแมนติกความรักหรือว่าดราม่ามันมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอนฮะยังไงก็มาดูแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุก enjoy กับทุกอย่างเพราะว่าทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนตั้งใจทำมากจริงๆและที่สำคัญก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับกับละครเวทีเรื่องแรกนะครับเลือดขัตติยา The Musical ครับผม
เห็นภาพบรรยากาศกันไปแล้วครับ เรียกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้แกงส้มสนุกสนานจัดเต็มมากๆครับ ส่วนแฟนคลับของแกงส้มนะครับ รีบจับจองบัตรกันได้เลยครับ กับละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปี เลือดขัตติยา The Musical สามารถจับจองกันได้นะครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับเอาละครับวันนี้